อัน มันคนละอัน กูจะให้ส่งเด้อครับเด้อ เอาละ คราวนี้ เอามา ไปที่ insert new symbol insert new symbol ก็เลือกเป็นกราฟิก แล้วก็ G อ่ะ circle ก็ได้
คือ
อ๋อ นี่
เอาลง
GO เลยเอา วงกลมนี่เอา เออ GO ซะเอา โอ้ย circle ก็เขียนบ่ได้
คือ
เออ เอา เสร็จ insert ปั๊บเรียบร้อยก็จะมาหน้านี้ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาครูวาดวงกลม สมมติครูวาดก่อน วงกลม ครูไม่เอาสีเส้น ไม่เอาสีเส้นแล้วกันนะ เอาแค่สีที่เติมอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเวลาวาดครูบอกว่าต้องเป็น Object Draw เนาะ ครูก็วาดลงไปก่อน เดี๋ยวนะ stroke สี fill ปุ๊บ วาดลงไปก่อน แล้วก็วาดเมาส์ครอบเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่ layer ที่เรียกว่า symbol ที่ชื่อว่ากราฟิก แล้วก็อันนี้อยู่ข้างนอก โอเคนะ เพราะฉะนั้นเรากลับกด back กลับไปที่ scene อันนี้วาดเสร็จหรือยัง วงกลมหนึ่งอัน
แอปค่ะ
โอเค กด back กลับไปที่ scene
กลับไปที่
วงกลมที่เราวาดจะหายไป บ่มีวงกลมที่เราวาดมันนี้ โอเค เพราะฉะนั้นครูกด Ctrl L เพื่อเรียกอะไรออกมา Library ครูดึงวงกลมวงนั้นลงมา ครูดึงวงกลมวงนั้นลงมา จากนั้นครูกด Q ครูย่อมันลง แล้วครูก็เอามันไปวางในตำแหน่งที่ครูอยากให้มันเริ่มการเคลื่อนที่ กดมาที่สี
Control L ลงมา
เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องอย่าลืมนะว่ามันเป็น symbol นะ เพราะฉะนั้นครูเลื่อนไปช่องข้างหน้า ทำเหมือนเดิมคราวนี้ กด F6 ดึงลงมา กด F6 ดึงขึ้นไป กด F6 ดึงลงมา กด F6 ยกขึ้นไป แล้วก็กด F6 ดึงลงมา เฮ็ดไปเฮ็ดมาหลายกว่าเก่า แล้วก็ให้มันออกไปข้างนอก งั้นตอนนี้อารมณ์เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นครูกดคลิกเมาส์ที่ layer ครูคลิกเมาส์ด้านขวา แล้วก็ create classic tween หน้าตาก็เป็นแบบนี้งั้นตอนนี้มันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่เราไม่เห็นมันหมุนใช่ไหมตอนนี้เรายังไม่เห็นมันหมุน เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้สั่งให้มันหมุน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เห็นมันหมุน เราก็ต้องไปคลิกที่แต่ละ keyframe ถ้าไม่ทันยกมือนะครูจะรอ ถ้าไม่ทันให้ยกมือไว้ครูจะรอโอเค ถ้าใครจำได้ว่าเมื่อกี้ทำอะไรก็ทำไปก่อนเลย คลิก เราคลิกที่ layer แล้วก็คลิกขวา Create Classic Tween มันก็จะสร้างหัวลูกศร tween ไปทุกอันเลย แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปจิ้มทีละ keyframe ที่มันเกิดหัวลูกศรที่จุดเริ่มต้น แล้วก็ไปเลือกคำว่า rotate นะครับ ให้มันเป็นอะไร จาก auto rotate เป็น clockwise เราอยากถ้าเราเริ่มจากซ้ายไปขวาขา ถ้าเราจากซ้ายไปขวาเวลาลูกมันตกลงมาก็
อ๋อไม่ต้องไหว้ถึงเมื่อไหร่
อันนี้แล้วแต่เรา spin แล้วแต่เรา spin นะ ถ้าเรา spin ให้มัน หนูจะ spin ทวนเข็มตามเข็มก็ได้แล้วแต่หนู งั้นการที่มันจะกลิ้ง clockwise หรือ auto clockwise มันขึ้นกับเราว่าเราอยากให้มันหมุนตามเข็มหรือทวนเข็ม อันนี้ไม่ใช่รถวิ่งไปข้างหน้า ไม่ได้ซีเรียส เพราะฉะนั้นเวลาพวกหนูปล่อยลูกบอลตกพื้นน่ะ ถ้าพวกหนูปล่อยมันตกธรรมดา มันก็อาจจะกลิ้งอย่างนี้ แต่เวลาเราโยนเคยเล่นเปตองไหม เวลาเราโยนเปตองปุ๊บอย่างเงี้ย ลูกเปตองอ่ะมันหมุน ถอยหลังนะ มันหมุนกลิ้งกลับหลังอ่ะ หรือว่าเวลาเราชูดบาสอ่ะ ถ้าเราชูดไปข้างหน้ากับชูดอีกแบบนึงอ่ะ มันจะมี spin ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นพวกหนูจะกำหนดให้มันตามเข็มหรือทวนเข็ม อันนี้ไม่ใช่เรื่องซีเรียส ไม่ใช่ประเด็น แต่คราวนี้จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราทำให้มันหมุนแล้วแต่
ไม่แน่ใจเพราะว่าส่วนมากเขาชอบมีกองลม
เราไม่เห็นอะไร ไม่เห็นว่ามันหมุน เพราะสีมันซ้ำกันเบิด โอเค งั้นเดี๋ยวครูคลิกก่อน
มันมาปกติหรอก
ตึ๊ก
พอเป็นก็ยังไม่อยู่
auto ซึ่งทุกอันเหมือนที่บอกนะ อย่าลืมว่า
เอ็มมาคนไหนวะ
เราต้องกดบน keyframe ถ้าเมื่อไหร่บางอันเรา
เอ็มมาคนไหนวะ
ตากล้องตรง
ไปกดที่นอก keyframe ปั๊บ มันจะสร้าง keyframe ใหม่ขึ้นมาให้เราทันที
รู้ว่าเป็นตากล้อง
สิ่งที่ตามมาก็คือ
ก็มันอยู่ชมรมถ่ายรูปไง
มันก็จะทำให้งานเราเพี้ยนไปจากที่เราอยากจะทำ
อ๋อ
โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกกลมๆเราจะหมดแล้วจริง แต่เราบ่เห็นมันบอกว่ามันหมุนบัดนี้
ทำไม่เหมือนเลย
ถ้า เราทำแบบตอนแรก ถ้าเราทำแบบตอนแรกที่เป็น ไม่ได้สร้าง symbol เวลาที่เราแก้ลูกบอลหนึ่งลูก ที่เหลือเราก็ต้องไปตามแก้มันด้วย แต่ถ้าเราสร้างเป็น symbol สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ double click เข้าไปที่ลูกกลมๆที่เราสร้าง ป๊อกป๊อก double click เข้าไปเลย พอ double click เข้าไปปั๊บ เราจะพบว่ามันไปอยู่ที่ layer อะไรแล้วคราวนี้ เห็นไหมตรงนี้จาก C1 มันกลายเป็น symbol แล้ว เป็น GO แล้วตรงนี้เป็น symbol เพราะฉะนั้นที่ symbol ตัวนี้เราก็ไปทำไมครับ กดแปรงทาสี แล้วก็ไปแต้มใส่ซะ เอาสีอื่นที่ไม่ใช่สีมัน ครับ เรากดตัว V กดไปที่ว่างก่อนนะครับ เราอยู่ในนี้เนาะ ที่เป็น symbol ตัวนี้นะ เรากดที่ว่างตรงไหนก็ได้ เรากดแปรงทาสี แล้วเราเลือกสีนะครับ แล้วเราก็แต้มลงไปปึ๊บ อันนี้ใหญ่ไปนิดนึง คุณเลือกให้เล็กลงนิดนึง คุณแต้มลง หรือถ้าใครไม่คิดอะไรมากนะ กดเป็นจุดเดียวก็ยังได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ครูแต้มปุ๊บ แล้วครูก็จุดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพอครูได้อย่างนี้ปั๊บ ครูลากเมาส์ครอบ นะครับ ครูกด Ctrl G group มันซะ กรุ๊ปไอตัวนี้ซะ จากนั้นครูลากมันขึ้นมาข้างบน ครูกด Q แล้วครูก็หมุนให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราอยากได้ อย่างนี้ หมุนให้อยู่ในตำแหน่งที่เราอยากได้ คราวนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีมัน ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีมัน เราก็แค่ double click เข้าไปในตัวมันอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็เปลี่ยนสีมันเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าจากอะไร จาก G ที่เป็น GO ที่เป็นกราฟิก symbol มันลงมาเป็นกรุ๊ปของ Object ตรงนี้ เพราะฉะนั้นพอได้แบบนี้ปั๊บ เรากดถอยกลับไปที่ GO เราก็จะได้ สีขาวที่แต้มอยู่บนนี้แล้ว
แอบเลย
เพราะฉะนั้น คราวนี้พอได้แบบนี้ปั๊บ ตรงนี้ใครยังไม่ทัน ยกมือไว้ โอเค เดี๋ยวครูรอ
มึงทำยังไงวะเนี่ย
ทำได้หรือไม่ได้
มึงทำยังไง
ได้อยู่เนาะ โอเค
ทำยังไง
ไม่ได้
อ๋อมึงทำข้างนอกแล้วมาใส่เหรอ ไม่รู้อะกูแยกกูก็ว่าใส่เลย
วันหลังลากเก้าอี้แล้วไปนั่งข้างๆ
เก็ตไหม
แต่มันก็ได้เหมือนกัน
ว่า
ขี้เกียจ เรื่อง
เนี่ย
อันไหนยากกว่ากัน
ดูดิหนูสร้าง keyframe ไปไม่รู้
แล้วแต่อารมณ์
เนาะ
กี่อันเนี่ยข้างหน้าหนูต้องไปลบ keyframe ข้างนอกออกให้หมด
มันไปทำให้มันเป็นนั่นนะ
ข้างหน้าที่มันเกินออกมา
ไอ้มันทำอย่างนี้ใช่ไหมมันแยกยังไง
เออพวก keyframe ซ้อน
มันก็วาด
มึงลบออกไง
หนูกด shift ค้างไว้ก็ได้
อ่าประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วก็จิ้มลงไปข้างหน้า
กูก็ครอบไง
แล้วก็คลิกขวา
ครอบ อะไรบอก
เออ
แล้วก็ remove frame
แล้ว Control B
ตัว B
remove frame
Control B
Control B อ่าแล้วก็วาดใส่
แล้วก็คลิกขวาอีก
เออ
remove frame เออ เหลือจุดเดียว มันมีจุดอีกไหมตรงนั้นอ่ะข้างหน้า กดไปที่ยังมีอีกกดอีก
อันนี้
เออเอาออกจุดหนึ่งจุดไหนก็ได้
อันนี้ เอาอันนี้
remove frame ออกไป เออ แล้วก็ย่อหน้าจอให้มันเล็ก control ค้างไว้ แล้วก็หมุนลง กด control ค้างไว้ แล้วก็scroll เมาส์ เออเห็นไหมวงกลมอยู่ไหน
อุบะ
อันนี้มันอยู่ใน แล้วหนูก็ทำผิดอันด้วย เพราะเราใน GO มันไม่ได้ทำให้มันมี tween ใน
กูดูแล้วกูหงุดหงิดมากเลยมึงใช้อันเนี้ยมึงใช้เมาส์แผ่นอะ
GO มันมีแค่วงกลมสีขาวอันเดียว แต่อันเนี้ยหนูไปทำให้มัน tween อยู่ใน
อะไร ถนัดเหรอไม่ถนัดเหรอ
ใช้ยากไม่พอ
symbol มันไม่ถูก
เรื่องมันง่าย
ต้องเริ่มใหม่หมดเลย
บอกให้ง่าย
ลบออกให้หมดเลยเกลี้ยงเลย แล้วให้มีวงกลมวงเดียว แล้วก็มีสี ว่า
อะไร ลบอันนี้
ไม่ทันตรง อ่ะก็คลิก layer
พ่อ เออ
คลิกชื่อ layer เลย
มึงไม่ถนัดเว้ยมันแบบเออแบบ
เออแล้วก็คลิกขวาตรง keyframe
ไม่
อืม
เออ
แม่ใครเขาใช้เมาส์
แล้วก็ create classic
แบบ
เขาไม่ใช้เมาส์แบบนี้
tween
เมาส์กูกาก
เออ แล้วก็ไปกด enter keyframe
เหี้ยแม่งเลื่อนขึ้นแม่งลง ใช่ไหมขอ
ไหน keyframe keyframe คืออะไร
ลอง ไม่รู้อ่ะมันแบบมันเร็วอ่ะ
keyframe คือจุดดำๆทุกจุด แล้วก็อะไร keyframe คือจุดดำๆทุกจุดมันก็เราต้องไปสตาร์ทตั้งแต่จุดที่หนึ่งเออ แล้วก็ไปให้มันไปสั่งให้มัน
โอ้ยคิดแล้วว่าจะหาแต่งตัว
ขี้เกียจไม่ไปละ
อะไรนะ
เอาอะไรไป
ไม่อ่ะ
มึงบอกว่าขี้เกียจ
เอา
มึงบอกขี้เกียจไง
ไม่หมายถึงว่า
ได้
เก็บตังค์แต่งตัว
อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะหมุนหรือไม่หมุนมันไม่ได้อยู่ตรง CO แต่มันต้องอยู่ข้างนอก เออเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ดูพื้นที่
เตรียมไปต้องไปนั่งที่ทำงาน
หนูยังไม่ได้เอาวงกลมลงมานะหนูก็ยังไม่สร้าง
เนี่ย
ไปไหนอยู่ไหน
ทำไมเลย
คุณอยากไปไหน
นี่ไง
ไม่
ก็สร้างใหม่
ไปด้านในแล้ว
เกียร์
แต่ว่านั่งหน้านิดนึง ก็ตรงนั้นข้างหน้าเนี่ย
อ่ะ
ก็กลาง
อะไรไม่ขึ้น
อ๋อจะไม่นั่งตัวหนังจะนั่งตัวหรือจะนั่ง
อ่ะอันนี้เป็น symbol แล้วยังไงต่อจากนั้นกดแปรงทาสี
เหมือนเอากระเป๋าห้อย
แล้วยังไงต่อทาข้างนอก เปลี่ยนสียัง
กูเครียดวะ
เออ ถ้าสีเดียวกันหนูทาเข้าไปมันจะเห็นไหม
มึงนั่งกันเลย
กด V ก่อน
ไม่งเอ้ยน้อง
ก็วันนั้นมึงไป
กด V แล้วก็ไปลากครอบมันนั้นอันนั้นเล็กไปไหม
มึงทักมาเลยปะ
ถ้าเล็กไปก็กด V แล้วก็ลบมันทิ้งก่อน
อ๋อ
กดแป้นพิมพ์ตัว V
ข้าม 100 โอ้วันนี้เสียขั้นต่ำ 300
แล้วก็ลากมาครอบแล้วก็ delete
อืม ไม่ต้องกินมากก็ได้
delete
โอเคไม่กินเลยเพื่อดูเฉยๆฟังเพลง
อืม
กดแปรงทาสีใหม่ แล้วก็ให้หัวแปรงใหญ่ๆ ตรงไหนหัวแปรงใหญ่ๆนั่นน่ะเห็นไหมหน้าจอก็แบบ เครื่องมืออยู่ตรงไหนเราไม่รู้ โอเค กดแปรงทาสีใหม่